สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาอยู่อู่ประสิทธิโชคการช่างเจรัตครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็
สวัสดีครับ
สร้างเด่น อ่ารถ
ถึงใจบ่ก็
อันนี้เป็นรถ
ได้ครบเบิดล่ะ
ชายน้อยครับพี่น้องครับนี่ อันนี้ชายกล้องในรูปรูปค่ำๆอยู่นั่นนะ เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วเจเนาะ
สมเสร็จสมบูรณ์แล้ว
เสร็จสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ
อันสิ
สีเดียวเบิ่ง
สิจอดโซ่กันไหน
จอดโซ่กันเนาะ
แมน
บ่ทันให้เอาเมื่อครับพี่น้อง
ยังบ่แหวเมื่อ
อัน สีครับสีนี่เป็นสีเขียว
แมน
สีเหล้านิ้ว แล้วก็ สลับกับสีม่วง
อืม
เพราะว่าเจรัตนี่เข้าใจใช้กล้องครับเพราะว่าเพิ่นอกหักมาตลอดก็เอาสีม่วงใส่ให้จักหน่อยนะครับนี่
บ่ได้รู้เลย
ผมมีสีชมพูเนาะ
บ่รู้เลยกล่องบ่รู้เลยเออ
นี่ บางทีนี่ก็สลับสีเหลืองสวยงามครับพี่น้องครับ เกี่ยวดันเกี่ยวดันใส่เป็นเกี่ยวดันรุ่นได้เจนี่ ให้เจรัต
ฮะ
เป็นเกี่ยวดันรุ่นได้นี่
รุ่นนั้นดันลั่นทุ่งตัวใหม่อ่ะ
ดันลั่นทุ่งโตไม่จากผลงานของสร้างเด่นครับนี่
ครับ
แล้วก็อันนี้หกเล่าเนาะสร้างเด่นเนาะนี่ครับพี่น้องครับสวยงามครับ
หกลาวครับผม
เดี๋ยวเสียอันให้สร้างเด่นเนาะเจเนาะเป็นคนอ่าแนะนำเนาะ
ไอ้สร้างเด่นแล้วแนะนำเลย
อันนี้ละ ผมถามกันราคาเท่าไหร่ครับนี่เฮ็ดเฮ็ดซ้ำนี่ไหม่
เอ อ
เจ็ดหมื่น
เซต
อืม
ห้าพัน
นี้เนาะ
ครับ
อ่ามันจะมีอันนี้เป็น เจ็ดสิบเนาะขยายเป็นเก้าห้า
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเออ
มันจะมีขยายปากเกลียวดัน
ครับแมน
ลูกดาวหกแฉก
ครับ
ทดสเตอร์ข้อสปริง
ครับ
สายพานคู่ แล้วก็ตู้เบา
อืม ครับ
ราคานี้นะอ่า เจ็ดหมื่นถ้วน
เจ็ดหมื่นถ้วนครับพี่น้องครับ
ครับผม
โอ้ย อาจจะมีโปรโมชั่นให้เนาะ ใช่หน่อยมากมือนี่ตุมือมือมือตุ๊ดจีนพอดีเนาะมือนี่
มือตุ๊ดจีน
อาจจะมีโปรโมชั่นครับเดี๋ยวให้
ใจหน่อยยังได้ซ่องแดงเนาะ
ให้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 สร้างเด่นเอารีวิวตั้งแต่ อันอันนั้นล่อนมไป แล้วก็จนฮอดดากมาเลยดีกว่าว่า
ตัวนี้เนาะ
อันนี้ครับผม
ดาวดาวหกแฉกตัวนี้
ดาวหกแฉกครับ
เราเราตัวนี้เราเอ่อทางอู่เป็นคนสั่งขึ้นมาเองนะ
เป็นสร้างขึ้นมาเองแล้วนะครับนี่
ครับเล็กตัวนี้สองจุดห้าแล้วทีนี้เล็กเล็กตัวนี้นะ
ครับ
เป็นเล็กแป๊บสตรีมดำ
สตรีมดำเลย
ครับหนาสามจุดสองครับ
โอ้
ตัวนี้ทนครับบ่แม่นแป๊บกลมดำนะครับ สตรีมดำ
ตัวตัวตัวใดตัวตัว
ที่ที่เอามาเห็ดเนี่ย นี่นี่ครับเนี่ยเล็กเส้นครับ
โอ้ตัวนี้
มันมันจะทนครับ
โอ้อันแสดงว่าตัวตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดใหม่มาเลยเป็นบ่ครับนี่
เฮ็ดไม่เลยครับตัวนี้
บ่ได้ต่อ
บ่ได้ต่อครับตัวนี้เป็นดาวหกแฉก
อืมเป็นเป็นเป็นอันใหม่ขึ้นมาเลยเนาะ
ครับผม เดี๋ยวตัวขาดาว
คาดาวนี่
จะเป็นเหล็ก สองจุดห้า ครับเหล็กแผ่นดำ สองจุดห้า
โอ้เล็กเล็กหนาเลยเนาะ
ครับผมตัวนี้นะกะตัวนี้ก็เป็นแป๊บ
เป็นแป๊บ
แป๊บนิ้วครึ่งหนา สามจุดสอง คือกันครับตัวนี้
เรื่องความทนทานบ่ต้องห่วงครับ
ครับผมเขาสร้างขึ้นใหม่
สั่งขึ้นใหม่หมดเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับผม ตัว ตัวสุด
อ่ะแทบแทบสิบ่ได้บ่ได้ต่อที่ว่าขยายปากนี่ต่อต่อแต่ปากเนาะ
ถ้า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 ต่อจะมีในเซ็ตของห้าหมื่นห้าพันบาท
ครับ โอ
เซ็ตเซ็ตที่ว่าเป็นดาวเดิมนะครับ
้ ครับดาวเดิม
ดาวดาวดาวเดิมจะต่อครับเซตนั้นอาศัย
โอ้
save งบลงมาให้คนที่งบมาหน่อยแต่แต่อยากขยายปากเซตนั้นจะห้าหมื่นห้าพัน
อืมอืมครับครับครับ แต่ โอ้แบบ
เซตครับ
ขั้นขั้นเก่าของชายน้อยแบบแบบรุ่นนั้นรุ่นนั้นเออ
แมนแมนครับ ครับผมรุ่นรุ่นนั้นแหละเซตนั้นห้าหมื่นห้าพันเซตนั้นได้อย่างเนี้ยครับดาวดาวเดิมตัดต่อขยาย
อืม ครับ ดาวเดิม ครับ
ตัวตัดต่อขยายเรารับประกันอยู่แล้วว่าไม่ขาดแน่นอน
ที่แตกหักก็ก็คือว่าอืม
ถ้า ครับแต่แต่ส่วนมากที่เจอปัญหานะครับตัวตัวดาวเดิมมันจะมาขาดตรงนี้
เออ
ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาเพราะว่าอ่ามันเป็นของเดิมของลูกค้ามาบางทีลูกค้าบางเจ้าใช้งานไป
แม่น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  โอ้ ครับ มัน
สี่ปีห้าปีมันจะขาดแล้ว
มันมันกิ่วแหล้วเนาะ
มันเกี่ยวมันก็เลยขาดครับที่ที่มีปัญหากันนะตรงนี้
ครับ แม่นแม่นแม่น
อ่าแต่เอ่อเอาเข้ามาในปีนี้ถ้าถ้าเป็นดาวเดิมเราเราจะทางอู่จะเหตุการซ่อมให้ใหม่ตัวเนี้ย
เฮ็ดเฮ็ดตัวนี้ให้ใหม่อันที่มันกิ่วๆที่ว่ามันมีปัญหานี่เฮ็ดให้ใหม่เลยเนาะ
ครับ ครับ ครับผมแต่ตัวนี้นะทนทนพอๆกันกับ
อืมครับ
อ่าบูตันครับบูตันนะถามว่าเวลาใส่ไปมันมันขาดบ่มันมันบ่ขาดครับแต่แต่ทีนี้จังหวะนิ้วมันจะบ่ได้ครับมันจะรวมเขาก็เลยต้องได้มาเฮ็ดอันนี้คือเก่า
ก็ ก็ อืมแม่นแม่นครับ
แต่ตัวนี้มันจะเสี่ยงขาดมันก็มีข้อดีข้อเสียก็ดีดีทั้งสองอืม
อืม ก็แสดงว่าก็เห็นเห็นปัญหาของเอ่อพี่น้องที่เอามาเฮ็ดแล้วก็อั่นเราก็แก้ให้เนาะ
ครับ ครับตัวนี้ก็คือไซส์ยาวๆไปเลยครับประมาณไอ้ตัวตัวที่มีปัญหากันเนาะเรื่องเรื่องบูทตัวนี้ก็คือบ่ต้องห่วงครับคือ
ครับ บ่ต้องห่วง
อายุการใช้งานรถก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ชั่วโมงของตัวรถนะครับที่ที่ทำงานคือคือมันดับได้อยู่แล้ว
ครับ อืม
ถ้าบำรุงรักษาดีๆแน่ก็พอๆกันครับ
หยอดน้ำมันเข้าไปนำแหน่
ครับแม่นครับมันก็อยู่ที่การบำรุงรักษาเขานำแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเกียวดันที่เห็ดไหมของของปีก่อนนี่แหละครับผมยังบ่ได้ปรับปรุงนะครับยังเป็นรุ่นดันล่างทุนอยู่เพราะว่าอ่าลูกค้ากระแสตอบรับมาว่าเกี่ยวดีเกี่ยวง่าย
อืม เกี่ยวดีเกี่ยวง่ายแม่นครับ
ครับแล้วก็เบาเบาเครื่องพร้อมแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวง่ายพร้อม
ครับ
ก็เลยบ่ได้พัฒนาอย่างครับ
อืม
ครับผมในส่วนตัวนี้
คันคันผู้ใดอันนี้อยากอยากปูพื้นเป็นปูปากเป็นเหล็กก็
มันก็เป็นอีกราคาหนึงครับก็ก็เพิ่มเงินครับ
เอ่อเพิ่มเพิ่มราคามันมันนอกเหนือจากเราเฮ็ดเนาะ
ครับเพราะว่าอ่าคือเซตของผมเนี่ยคือห้าหมื่นห้าพันนี่คือคนที่อยากขยายปากมันมันมันจะได้ครบหมดเลยนะครับคือตั้งแต่ข้อสปริงอ่าสายพานคู่และก็ตู้เบาผมผมจะไอ้ไล่ระบบให้ทั้งหมดเลยตัวนี้
อืม โอ้เห็นเหล็กแล้วเป็นตาแข็งแรงเนาะช่างเด่นเนาะอันอันอันที่ว่าอันติดมาจากรถอันเดิมมันหักเดะแตกมันแตก
ครับ มันแตกครับมันบางตัวนั้นเป็นเล็กหนึ่งจุดห้าครับ
อืม
ตัวตัวนี้มันเป็นโอ้เล็กสองมิลตัวนี้มันขามันจะหนากว่า
บัดบัดเวลาเราไปเกี่ยวแล้วมันมันก็ไปตำนั่นตำนี่นำแหน่แล้วมันก็คดเนาะพวกนี้มันก็งัดนะ
ครับ เพราะว่าทางทางอู่อันขึ้นรูปขึ้นมาเองตัวคาดาวตัวเนี้ยมันจะ
แข็งแรงแน่นอน
เราเลือกเล็กได้นะครับ
ครับแม่นโอ้
มัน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 บ่คือสั่งมาเฮาเฮาจะเลือกเล็กยากหน่อยจังหน่อยนึงตัวนี้
นะครับ บัดเทื่อนี้ต่อไปอิหยังเนาะ
ต่อไปก็จะเป็นข้อสปริง
ข้อ ข้อสปริง
ครับผมข้อสปริงกับทางอู่เป็น เฮ็ดขึ้นมาเองครับตัวนี้
เฮ็ดขึ้นมาเอง
ครับ มันเหล็กพวกนี้ผมไม่ได้ใช้เหล็กสากนะครับ แต่ผมไป
อืมพับเอาบ่
เอาเหล็กสี่มิลมามาผับแล้วก็มาเชื่อมมาอย่างเฮ็ดใหม่ขึ้นมาเมื่ออะไรมันจะหลายเนี่ยจังหน่อยนึงคอสปริงบางคนอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังอะไรของคอสปริงของอู่ประสิทธิ์โชคคือแพงกว่าหมู่แท้อ่ามันจะแพงกว่าเขาอยู่ประมาณพันกว่าบาทเพราะว่า
เรา เราก็คุณภาพเนาะ
มันอะไรมันสิ้นสิ้นส่วนมันหลายกว่าครับ
อั่น ช่างเด่นผม พี่น้องบางหลายคนมันเจอปัญหาแบบมันอั่น
ครับ
มันดัง
ตัวใดครับดังดังดังในข้อสปริงนี่บ่ครับ
ดังแรงว่าซั้นเอ้า เพิ่นเพิ่นเอาไปใส่เองจั่งซี้นะ ซื้อไปใส่เองแล้วมัน มัน มันดัง ดัง
อ๋อ
แรงมันลั่นว่าซั้น
มันลั่นดังลั่นบ่ได้ไอ้มันจะ
ตับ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 พู้นแหล้วครับว่าซั้น
อยู่ตรงข้อสปริงนี่บ่
แม่นครับ
อ่า
อันนี้เขาตั้งซื้อมาตรฐานให้แล้วเจ้าไปเกี่ยวเหรอเจ้า
จำไว้เลย อ่า มันก็ยังอยู่ในส่วนของทางหน้าอยู่เนาะ
ครับ
ถ้าข้อสปริงทำงานหนักเกินไปจำง่ายๆเลยคือหนึ่งให้เช็คเบิ่งระดับอ่าเกี่ยวดันเนี่ย มันได้มาตรฐานมันบ่
ผม อั่น ผม ผมรู้จักแล้วครับ ผมก็เอาไปใส่ผมก็เจอ
เออ ครับ
อั่น ผม ผมใส่ผิดรู
<laughs>
พอผมใส่ผิดมัน
พิษพิษพิษหูนี่ก็แม่นครับ
ผิดผิดรู
แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
ที่ผมมาไล่คือจังหวะของนิ้วควักนี่ครับเข้าเข้าตั้งบ่ได้บ่มันบ่สัมผัสกันกับหัวจรวดมันมันบ่มีการส่งต่อกันที่ดี
อืม
เวลาเขาเกี่ยวเข้าสั้นๆมันจะค้างอยู่แถวอันหัวจรวดแล้วเวลามันไหลเข้ามันจะไหลเข้าข้างเดียว
อืม ครับ
แล้วมันก็มามันเลยเห็นให้ข้อสปริงมันดังก็มีคือกันครับ
อืม
ถึงสิยกขึ้นสูงก็มีคือกันตัวนี้ หรือใส่ตัวนี้พิษต่ำเกินไปก็เป็นคือกัน แต่จังหวะที่ดีเนาะมันจะมีปัญหาเรื่องตัวในคอสปริงนี่แหละมันมีปัญหากันหลายคนบางคนบอกว่าเกี่ยวเข้ายืนที่ได้ไปเกี่ยวเข้าล้มคือมันมันมันคือพัน
แม่นแม่นแม่น เออ อืม
อ่า อาการพันของมันอ่ะ ให้สังเกตดีๆนะครับ ถ้ามันพันพันจากนี้เริ่มพันพันจากทางเข้านะคืนคืนออกไปพุ่นเนาะ
อืม ครับ
ให้มาเบิ่งว่าบันไดเขาโขดบอ
อืม
แล้วก็ระดับลูกหมุนสูงบอถ้าลูกหมุนสูงมันจะพันครับ เวลาเกี่ยวเข้ายาวๆครับ
ให้เราสังเกตเบิ่งรถเรานำแหน่เนาะ
ให้ให้เบิ่งเช็คง่ายๆเลย
อืม
อ่าตัวสันบันไดกับพื้นคอลำเลียงมันจะสูงอยู่ประมาณสอง
อืม
สองเส้นถึงสองเส้นครึ่งประมาณนี้ครับ มันจะเกี่ยวเข้าล้มและเข้ายืนได้ดีครับ
อืม
การลำเลียงเข้าล้มมันจะดีกว่า
อุ๊ย อิหยังน่ะ พัดลมแถม พัดลม พัดลมแถมอยู่นั่นน่ะ นี่ครับ ข้อสปริงเรียบร้อยครับบัดเทื่อนี้สายพานหัวเกี่ยวนี่เป็นร่องคู่
ครับ นี่แหละครับ ร่องคู่ครับ เป็นสายพานเบอร์เดิมของมัน คือบ่ต้องกังวลนะครับว่าสายพานขาด
อืม
หรือต้องเปลี่ยนต้องมันต้องใช้เบอร์ใดคือเป็นเบอร์เดิมของมาตรฐานศูนย์เลยครับตัวนี้
เบอร์เดิมมันนั่นแหละครับ แล้วก็บ่ต้องไปใช้ อั่น ร่องฟันร่องหยังดอก ร่องธรรมดาก็บ่ขาดครับ
ลองลองธรรมดาก็ได้ครับ แล้วแต่คนมัก
อืม
อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวของคน
เส้นละสามร้อยกว่าบาทนั่น
แต่แต่เรื่องความทนน่ะมันก็ลองฟัน
ผม
เพราะว่า
ผมมักถูกครับ ถูกแต่ทนมันก็
เออ
มันก็บ่ขาดเดะล่ะ
ลองลองฟันนะมันจะมันจะเห็นให้ระบายความร้อนในมันเหมาะกับรอบสูงๆแต่ราคามันจะสูงแน่แต่ถามว่าทนมันมันก็มันสายพานมันก็มีหลายเกรดเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น ทนอยู่ ครับครับ
มันบอกบ่ได้เลยบางทีบอกว่าอ่า บี ห้า สี่ ร้านนั้นเท่านี้แต่คุณภาพที่เขาผลิตน่ะมันมันมันจะบ่คือกัน
แต่ แต่ผมแนะนำให้ใช้ของศูนย์อย่างเดียวเด้อครับ
ของศูนย์ดีสุดครับเพราะว่าผมใส่ให้ลูกค้าก็เป็นของศูนย์นี่แหละครับ
อืม เอาของศูนย์อย่างเดียวเลยครับพวกสายพานนี่ห้ามเอาอันนี้ทางอื่น
ครับผม ครับ อืม ครับผม
บัดเทื่อนี้ตู้ ตู้เบาบ่บัดนี้ช่างเด่น
ตู้ตู้เบากะ ตัวนี้ผม ปีนี้พิเศษเนี่ยคือจัดเต็มเลยนะครับอ่าทั้งปรับรอบวงเดือนและก็ปรับแต่งอ่าความสูงของฝาตู้นวดมันอย่างทั้งหมดเลย
อ่า
เพื่อที่จะบางทีแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันบางคน
แม่นแม่นครับ
บางคนมักอ่าเกี่ยวเข้าหน้าปังแบบเนี้ย
อ่า
บางคนก็อยากให้มันนวดละเอียดแน่
อืม
ซึ่งทางช่างนี่ก็มันแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันเนาะเฮาก็จักสิวางตัวในใดแต่ทางอู่ก็เฮ็ดไปให้มันเป็นมาตรฐานของอู่เนาะ
แม่นแม่นแม่นครับ ข้าวหนาข้าวบางข้าวเหนียวก็มีนะเนาะ
ครับแม่นครับมันมัน มันกำหนดบ่ได้ว่า
จักพันธุ์ใดแหน่เนาะ
ไอ้โซนนั้นอยากได้เบาๆมันมันเฮ็ดให้ได้เบาเต็มที่ได้ครับแต่ทีนี้น่ะเวลาที่ไปเจอเข้าบางสายพันธุ์มันนวดบ่หมดก็มี
อืม มันมันเหนียวเนาะ
ครับแม่นคือพันธุ์ข้าวนี่ก็สำคัญนะครับ
อืม
เพราะว่าอยู่ในโซนนี้มันจะมีทั้งนาปังนาปีเนาะ
บัด
มันมันจะเจอข้าวหลายๆสายพันธุ์
บัดบัดเฮ็ดไปเราก็ต้องเฮ็ดกลางๆเอาไว้เนาะ
ก็เฮ็ดกลางๆไว้ครับ
เรา
ถ้ามันบ่ได้แนวใดก็คือโทรมาปรึกษาได้กับทางอู่ก็แนะนำให้เฮ็ด
อืม บ่มีปัญหาเนาะบ่มีปัญหาครับ
นั่นไปครับ แต่แต่ทุกอย่างที่เฮ็ดไปคือทางอู่จะตั้งเป็นค่ามาตรฐานของของอู่ไว้
ของอู่ อืม
ครับ ตัวนี้แล้วก็ถ้าอยากปรับแต่งตัวใดก็ค่อยค่อยว่ากันอีกทีนึง
บัด บัดเทื่อนี้ตูดนี่ก็ ก็ อันนี้เฮ็ดมาแต่แรกอยู่เนาะก็บ่มีปัญหาดอกเฮ็ดบ่ยากครับ
ครับอันนี้ ครับ บ่ยากสูตรนั่น
นี่ครับราคาอยู่ที่เจ็ดหมื่นบาทครับ
นี่
เดี๋ยวหน้าปังเนาะ สร้างเด่นหน้าปังได้เห็นแน่นอนเนาะ
ครับผมหน้าปัง ได้เห็นแน่นอนครับ เพราะว่าอ่าตัวขยายปากนี่หลายคนนะสงไอสงสัยว่าขยายปากเนี่ย
โอ๊ย
ปากใหญ่ๆเนี่ยก็ไปเจอกับข้าวหนาๆตัวนี้ผมเฮ็ดแปลงไว้ให้พิเศษเลยคือบำรุงเต็มที่คือ
อืม
อ่าอย่างน้อยๆก็คือไร่ละตันละเดี๋ยวผมจะให้รถเนี่ยลงไปเกี่ยวเบิ่งว่ามันไปได้บ่
อืม แบบ แบบก็ถือว่าหนางามแล้วเนาะไร่ละตันเนาะ
ครับคือ ถ้าถ้าไร่ละตันนี่ก็ถือว่าหนาพอสมควร
ถือ ถือว่างามละ
ครับผม แต่มันจะได้ถึงตันอยู่บ่แค่นั้นละ
ที่อัน บางคนสร้างเด่นอันนี้เพิ่นยังลังเลอยู่เดะ อยากอยาก
ครับ
อยากขยายอยู่ แต่ว่าอันข้าวมันมันสิลงทันบ่อิหยังซี้นะ
ลงทันครับลงเรื่องเรื่องลงทันนะลงทันแน่นอนแต่
เออ มันสินวดทันบ่อิหยังเพิ่นว่า
แต่แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มีหน้าปังหลายๆ หรือข้าวที่มันหนาๆคือต้องต้องกำหนดมาว่าข้าวหนานะคือเฉลี่ยเป็นเม็ดข้าวมานะครับว่าไร่นึงนี่ถึงเก้าร้อยกิโลบ่เก้าร้อยกิโลถึงตันสองเนี่ยต่อไร่นะเฉลี่ยออกมา
ครับ อืม
ให้แจ้งมาเป็นกรณีพิเศษตัวนั้นนะเพราะว่ามันจะมีการปรับแต่งไปอีกแบบนึง
เราก็ พวกตะแกรงเนาะ
แต่ถ้าทั่วไปนะส่วนมากข้าวมันจะอยู่ประมาณอ่าไร่ละห้าร้อยถึงแปดร้อยโลเนาะส่วนมาก
ครับครับครับเจ้า
มันมันก็ตั้งค่ากลางของอู่ไปได้
ครับ
แต่ตัวนั้นนะถ้าถ้ามันมีแบบนั้นนะต้องแจ้งมาเป็นพิเศษตัวนะถ้าว่าทางอู่จะได้ปรับแต่งให้อีกแบบนึง
นี่แหละครับ พี่น้องครับ อ่า การรับประกันของอู่นี่นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเนาะ
ครับผมการรับประกันเนาะ
อืม
การรับประกันอ่าทางอู่จะรับประกันนะก็คือเกี่ยวดันเกี่ยวดันนี่หน้าแปลนฉีกขาดคือ
ครับ
ผมผมรับประกันให้
อืม
อ่าแล้วก็ใบเขียวบิดบิดจากการใช้งานนะครับผมแม่นว่าไปกินคอนไม้กินหินแล้วเฮ็ดให้มันลูกเกี่ยวมันยุบอ่า
อืม อืม
ผมเฮ็ดให้ไหมหรือไปพิจารณาแล้วมัน
ครับ ครับ
หนักจริงๆผมจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้แต่ถ้ามันเล็กๆหน่อยผมอาจจะซ่อมให้
อืมครับ ครับ
แบบนี้แต่ ไอ้แล้วก็อีกตัวหนึงก็คือถ้าเป็นดาวหกแฉกที่ทางอู่ทำไปทางอู่จะรับประกัน อ่าหนึ่งหน้างานอยู่แล้วครับตั้งแต่ ขามันขาดห้อยแตกห้อยร้าวตรงห้อยเชื่อมปากนี่คือกันครับมันแตกร้าวตรงห้อยเชื่อมทางอู่
รับประกัน
รับประกันให้ครับผม
ทุกอย่างฟรี
ครับฟรีครับแต่ที่บ่รับประกันนะครับมีลาใบมีดลูกปืนต่างๆอ่าพวกโซ่ลำเลียงพวกอย่างเนี่ยทางอู่จะบ่รับประกันเพราะมันเป็นอะไรที่สิ้นเปลือง
ไปเฮ็ดให้ฮอดเรือน <laughs> ครับ อืม อืม
ครับจะรับประกันแค่ตรงรอยแตกรอยร้าวตรงที่ทางอู่ทำการต่อขยาย
มันเวลาเอาไปเกี่ยวแล้วมันแค้นมันหยังมันเกี่ยวบ่ได้ดีจั่งที่
ของตัวรถ แจ้งเข้ามาได้ครับผม
โทรมาเลยแม่นบ่ครับ
ครับโทรเข้ามาเลยคือบ่ต้องห่วงครับเพราะว่ามันจะมี
เรา รับประกันคือคือรับประกันเนาะ
รับประกันก็คือผมจะให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ก่อนคือ
เจรัตครับ
ถ้าปรับตั้งได้ก็คือผมบ่ได้ไป
เดี๋ยวสิไปธุระก่อนเด้อ
ไปธุระไสครับนี่
ไปธุระในเมือง
อืม
โอ้ครับครับครับ
แต่ถ้าปรับตั้งบ่ได้เนาะ
ซื้อ ครับซื้อแนวกินมาฝากเด้อ
แต่ถ้าปรับ
เมื่อกี้ก็ให้ซ่องอังเปาสีแดงล่ะเนี่ยเบื้องพี่น้องในเบื้องนี่ใส่หน่อยนี่ได้อังเปาเนี่ย
บ่ นี่ครับ ได้อั่งเปาสีแดง
นี่อังเปาเนี่ยเออ
หมื่นหนึ่งได้อนี่พี่น้องนี่
เออ
อยู่นี่นะครับ
เออ
<laughs> อืม
นี่ครับรถชายน้อยนะครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
ครับ
อย่าลืมมัน
สวยงามนะครับ
ครบสิบปีเนี่ยสิบลูกอ่ะ
ฮะ
เกียวดานอ่ะฉลองครบสิบปีสิบลูก
ปีหน้าปีหน้าสิบปีสิบปี
ปีปีหน้าพุ่นบ่
ปีหน้า
เมื่อปีนี้
ปีนี่แหละที่ให้ก็สิ้นปี
<laughs>
อ่าก่อนสิ้นปีนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยว เจรัตเพิ่นบอกมานะครับ สิแจก
แจกอย่างแจกเกียวดันบ่
เอิ้นเอิ้นเอิ้นว่าแจกนะครับ อยากเจเจเพิ่นสิแจกเกลียวดันสิบลูกครับพี่น้องเดี๋ยวสิมีเงื่อนไขอิหยังเดี๋ยวจะค่อยมาว่ากัน แต่อันนี้เพิ่นบอกไว้แล้วนะครับ แจกเกลียวดันครับพี่น้องเจรัตใจใหญ่ครับครับ
<laughs> โอ้สิบลูกบ่น้อยได้เนาะ
แม่นครับ เป็นเงิน
แสนห้า
แสนห้าแล้วครับพี่น้องครับนี่ เจรัตครับพี่น้อง รวยแล้วก็ยังบ่ลืมพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งรถ กันซะก่อนครับเบิ่งความสวยงาม
แต่แต่แต่เดี๋ยวสิคุยกันก่อนเผื่อๆอาจจะมีการขยายปากให้ฟรีหนึ่งปาก อืม
ยังมีอีกว่านี่สร้างเดือนอืม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวสิคุยกันกับเจ๊เพิ่นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเงื่อนไขก่อนเนาะว่าเฮา
เงื่อนหาเงื่อนไขก่อน
เฮาเฮาสิเล่นเกมแนวใด
เออเดี๋ยวหาเงื่อนไขก่อนช่วงช่วงช่วงปลายปีก็คือ
แต่ว่า อืม
สิ้นสุดฤดูเกี่ยวข้าวของปีนี้แหละ
แต่ว่าเรื่องฟรีนี่ฟรีแน่นอน แต่ว่าขอขอเฮ็ดเงื่อนไขขึ้นมาก่อน
เออ เฮ็ดเงื่อนไขก่อน
เล่นเล่นเกมเล่นเกมเนาะช่างเด่น
ครับเฮ็ดเงื่อนไขก่อน
อืมใจใหญ่แท้เนาะนี่เนาะช่างเด่นกับเจรัตนี่ครับ
ลดแลกแจกแถม
สวยงามครับพี่น้องครับ รถเกี่ยวขยายปากชายน้อยเสร็จเรียบร้อยครับ เจรัตยังบ่ให้เอาเมื่อครับ ขอจอดให้
เกี่ยวเข้าก่อน
ขอ ขอให้จอดให้ เอฟ ซี ชายน้อยมามาเบิ่งมาเบิ่งหลายเด้อเนาะใส่เนาะ
มามื้อนี้ก็สองเจ้าได้ละจองทั้งสองคันนั่นละจองขยายปากนะ
มักมักบ่
มากมาก
มักสีนี้อีก
มักสีนี้อีกต่างหาก
นี่ครับสีของชายน้อยครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่ต้องการขยายปากครับพี่น้อง ก็ติดต่อมาได้นะสร้างเนาะ
ครับผมติดต่อเข้ามาได้ครับ
เรื่องเอ่อ เกี่ยวดีบ่ดีนี่บ่ต้องห่วงนะครับพี่น้อง
ครับผม
ก็คือถ้าเกี่ยวบ่ดีนี่ไปเฮ็ดไปเฮ็ดให้จนเกี่ยวดี
คือ ครับจนเกี่ยวได้หั่นล่ะเพราะว่า
อืม
ส่วนมากมันก็บ่มีหยังดอกบางทีมันเฮาตั้งค่าออกไปจากอู่มันมันมันเพี้ยนมันหยังเฮาไปเจอเข้าบางประเภทมันมันไปบ่ได้มันเฮาก็ต้องได้ไปตั้งค่าใหม่ที่ที่ผมเจอมา
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
หลายที่สุดนะของปีนี้
ครับรถ
ครับ แต่แต่แต่ส่วนมากนะส่วนมากจะเป็นอะไรของลูกค้า
เอ่อเฮ็ด ครับ
มันบ่ได้บางทีระดับลูกบุญสูงเกินไปแบบนี้โซ่ลำเลียงบ่ได้
เพราะว่า คันคันแม่นเราเฮ็ดมาแล้วแล้วเราเอาไปลองเกี่ยวให้เบิ่งให้เลยจังซี่ของมันเราสิรู้จักมันบ่
ครับครับมันเสียจาก
มันก็บ่มีเข้าให้เราลองเนาะสร้างเฮ็ดเนาะ
มันบ่มีแล้วครับช่วงนั้นมันก็เลยตั้งค่ากลางไว้ไง
บัดเทื่อนี้เราก็เลยจำเป็นผู้ใดจะเกิดปัญหาก็จั่งโทรมาแล้วเราก็ไปแก้ให้
ครับ ครับ มันก็เลยตั้งแต่แต่ส่วนมากนะปีนี้เนาะเกี่ยวดันอ่าขยายปากขยายไปร้อยกว่าคันเนาะ
หม้องนั้นดีกว่า อืม ครับ อา
อ่าแล้วก็
เจอปัญหาจักคัน
เกี่ยวดันไปก็เจอปัญหาเรื่องตัวปรับตั้งบ่ถูกประมาณยี่สิบกว่าคันครับ
ยี่สิบกว่าคันเอาไปก็ไปตามแก้ให้ทุกหม้องเนาะ
เกี่ยวดันห้าร้อยลูกนะห้าร้อยกับหกร้อย ครับ ตามแก้ให้เจอยี่สิบกว่าคันถ้าตีเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็มีแน่ครับ
อืม ก็คือพี่น้องก็บ่ต้องเสียเงินอีกจักบาทนะครับ
ครับ
บ่ได้บ่ได้เสียเงินเพิ่มอีกแม้แต่บาทเดียวเนาะ
บ่ครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นใน
อืม
ผลิตภัณฑ์ของทางอู่นะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นการกระทำของลูกค้าก็มีค่าใช้จ่ายให้แน่ก็คือ
อืม
อาจจะเป็นค่าน้ำมัน
แต่ครับแต่ว่าคัน
ค่าเดินทาง
คันขี่ไปตำแล้วมันหักจังซี้เราก็
ไปดูแลให้คือเก่าครับแต่
ก็แต่ว่าก็เราขอก็ขอค่าอันน้ำมันแหน่เออแต่ว่าก็บ่แพงดอกเนาะ
เออขอค่าใช้จ่ายเล็กหน่อย ครับ ปกติเขาอ่าสมมติว่าเขาดัดปากแบบนี้ คิดเป็นหมื่นทั้งรวมค่าน้ำมันคิดเป็นหมื่นทางอู่อาจจะบ่เอาถึงขนาดนั้น
อืม ก็คือว่าเป็น
อาจจะลดลงมาเป็นสี่ห้าพันแบบนี้
ผู้ใดที่มาขยายปากที่อู่นี่ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครับผม
แล้วก็คือว่าดูแลให้
ครับผม
มีปัญหาโทรมา
ครับผม
ถึงผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดก็มีปัญหาก็โทรถามได้คือเก่าล่ะครับพี่น้องครับบ่ได้ทิ่มไผดอก
ครับผมโทรถามได้คือเก่าครับ ครับผม
อืม แต่ว่าถ้าเกิดผู้ใดสนใจนี่ก็คันแม่นแบบนี้นะครับนี่ พิเศษลูกดาวหกแฉกแบบนี้เนาะแล้วก็เฮ็ดจั่งซี้เนาะ
ครับ ปกปกติถ้าไอ้บ่บ่แม่นลูกค้าถ้าถ้าบ่ได้ขยายปากไปไปพร้อมนะ
อืม ครับ
อ่าทางอู่คิดชุดหนึ่งคือชุดละสองหมื่นบาท
อืม
แต่อันนี้คือมาขยายพร้อมก็คือลดลงไปอีกห้าพันมันจะเหลืออยู่แค่
หมื่นห้า
ชุด ชุดละหมื่นห้า
เพิ่มขึ้นมาจากจากห้าหมื่นห้านั่น
ครับคือเอาไปเนี่ยคือพร้อมประกอบเลยพร้อมใช้เลยครับ
อืม
เป็นอะไรตัวเดิมของมันทั้งหมดครับ
แต่ว่าแข็งแรงเพราะว่าแข็งแรงแน่นอนครับพี่น้องครับนี่เหล็กมันมีแต่เหล็กหนาๆเลยครับนี่
ครับผม ครับ
สวยงามครับ
บ่ต้องเอาไปนี่บ่ต้องห่วงว่า สมมติว่าใส่ขนส่งไปบ่ต้องห่วงว่าสิประกอบบ่ถึก
เจอกันแท้ครับพี่น้องครับ
อ่ามัน อะไรของมันอยู่แล้วครับ
เจอกันแน่ครับนาปังนะครับนี่
ครับผม
เดี๋ยวให้พิสูจน์ให้พี่น้องให้เห็นคือเก่าว่าแล้วเนาะ
พิสูจน์ให้เห็นคือเก่านั่นแหละ
บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วเฮาก็สิเฮ็ดไป
ครับ
เอาเอาจนเห็นเอาจนเพิ่นเชื่อ
ครับผม
บัดเวลาเอามาเฮ็ดแล้วไปใส่งานก็ต้องเป็นคือชายน้อยที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้
แม่นครับ
บ่แม่นว่าโอ้ยเฮ็ดไปแล้วอันดีแต่อันนี้เฮ็ดโฆษณาเพิ่นว่า
ครับ
เป็นแบบนั้นบ่ได้ครับ
ครับผม
ต้องคือกันกับที่ผมเอาไปเกี่ยว ผมไปเกี่ยวเนี่ยก็เกี่ยวให้แบบบ่ได้ตัดบ่ได้หยังนะ
ครับ
จังจังเข้าไปเกี่ยว
ก็ธรรมดานะครับก็เรียวๆไปเลยธรรมดาธรรมดา
จังจังเฮาเฮาไปเกี่ยวอันนี้ให้หนึ่งจังซี่มันก็เป็นสิบกว่านาทีสิมันก็มันก็มันก็ยาวเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ผมก็เอาประมาณนั้น ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวใจเย็น <laughs> อันนี้ตัดต้นค้ากันเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ครับพี่น้องครับยาวเลย
ครับผม
อ่าขออนุญาตนะครับลาไปก่อนนะครับนี่
ครับผมต้องขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยว